ถ้ากรณีที่ประยุทธ์ก็มองเห็นว่าเขาแพ้แน่ๆเขายังไงเขาไม่ได้ยี่สิบห้าคนแน่ๆ
อืม ครับ
เขาอาจจะเลือกที่จะอยู่ครบเทอม
ผมยังติดใจเรื่องนี้อยู่นะ คุณเก๋จะถามเรื่องไอ้ยุบสภาเนี่ย คืออาจารย์เกษม อ่ะขอโทษพี่พี่สุรนันท์เนี่ยบอกว่ายุบ คุณโทนี่บอกเมื่อคราวที่แล้วบอกไม่ยุบ อาจารย์เกษมว่าไงฮะ ยุบหรือไม่ยุบ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอกลับแก้ตัวนิดนึง
ครับ
คือคือแม้ว่าถ้ากรณีที่ประยุทธ์ก็มองเห็นว่าเขาแพ้แน่ๆเขายังไงเขาไม่ได้ยี่สิบห้าคนแน่ๆ
อืม ครับ
เขาอาจจะเลือกที่จะอยู่ครบเทอม
อ๋
เออ
แต่วันนี้เนี่ยผมเชื่อว่าคนข้างประยุทธ์เนี่ยบอกกับเขาหมดแล้วว่าเขาอาจจะได้ถึงร้อยเสียง
อ
โอ้โห
เขาก็อาจจะเชื่ออย่างนั้น
อืม
ก็อย่างที่ผมบอกไงคนเราถ้ามันเริ่มมีอำนาจมากก็เริ่มเริ่มหันหลังให้ความจริงอะ
ครับ อ่ะสองเสียงแล้วยุบอ่ะ
ตอนนี้มันหันหลังให้ความจริงไปเยอะ
ครับ
ก็วันนี้ถึงได้เลือกระดมเอายาหมดอายุมากินเยอะเลย
อาจารย์อาจารย์เกษมคิดว่ายุบไหมฮะ
คือผมคิดว่ายุบ ยุบหรือไม่ยุบไม่ matter สำหรับผมต่อไปแล้ว ปัญหาคือว่าคนที่จะมาอยู่ตรงเนี้ยมาตามนัดหรือเปล่า หรือมาเข้าร่วมหรือเปล่า
อืม
ผมว่าอันนี้เรื่องใหญ่กว่า อย่างที่ผมบอกผมมองข้ามช็อตพวกนี้ไปแล้ว รวมทั้งฝ่ายประชาธิปไตยจะชนะการเลือกตั้ง แต่ผมมองว่าไอ้ ยี่สิบห้า เสียงที่จะได้เนี่ย ถ้าได้จะยังไง ถ้าไม่ได้จะยังไง และถ้าไม่ได้จะเป็นภัยคุกคามกับฝ่ายประชาธิปไตยหรือเปล่า อันเนี้ยคือสิ่งที่เป็นสมการใหม่ที่จะต้องคิดมากขึ้นว่าอย่าลืมนะกลไกต่างๆยังอยู่ในมือเขานะครับ ไม่ได้อยู่มือในมือฝ่ายประชาธิปไตยเลยนะ ไอ้พวก
อืม
เอ่อ องค์กรอิสระต่างๆที่มันบิดเบี้ยวกระบวนการประชาธิปไตยเนี่ยไม่ได้อยู่ในมือเรานะ
อืม
ผมคิดว่าตรงนี้มันเป็น
อืม
เป็นโจทย์ใหญ่ที่จะต้องคิดเพิ่มขึ้นในฝ่ายประชาธิปไตย โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเขาไม่ได้ ยี่สิบห้า คะแนน ยี่สิบห้า ที่นั่ง
ครับ ไม่ที่ที่ผมกังวลเรื่องยุบไม่ยุบเพราะอาจารย์เกษมเขากกตเขาประกาศมาบอกว่าถ้ายุบสภากับไม่ยุบสภางบสสไม่เท่ากันไง
อืม
ผมก็เลยกังวลนะ
อ๋อ อ๋อ อันนี้ อันนี้ผมไม่กังวล มันเป็นแค่กรอบการใช้งบประมาณและกรอบการใช้เงินในการหาเสียงเท่านั้นเอง
ครับ
คือมัน make sense ตรงที่ว่าเวลาที่สั้นกว่าต้องควรจะใช้งบประมาณที่
อืม
ที่น้อยกว่าเท่านั้นเอง ผมก็เป็นเรื่องของกรอบของการใช้เงิน
ไม่มีนัยยะอะไร
มันไม่ได้มี ไม่มีนัยยะอะไร
นะครับ
ซึ่งถามว่า เอ่อ มันก็ fair enough ในข้อนี้นะ แต่ว่าผมคิดว่าเรื่องหนึ่งที่ ที่ ที่ยังไม่มีใครจับตามองและเป็นเรื่องที่สำคัญก็คือเรื่องของสิ่งที่มันบัญญัติในรัฐธรรมนูญฉบับนี้เรื่องของ primary vote
อืม
ความชัดเจนในกระบวนการได้มาซึ่งตัวผู้แทนทางการเมืองของแต่ละพรรคการเมืองที่เข้ามาเป็นตัวแทนทั้งหมดเนี่ย
อืม
หรือกระบวนการ เอ่อ ทำประชาพิจารณ์ต่างๆทั้งหมด เรื่อง โดยเฉพาะอย่างเรื่องของรูปแบบของการจัด เอ่อ การแบ่งเขตทั้งหมดเนี่ย ผมจะเป็นถึงว่ามันจะดูเรื่องของเทคนิคแต่มันมีความสำคัญตรงไหน สำคัญทั้งในแง่ของการกำหนดชี้ชะตากรรมของการชนะ การเลือกตั้งคะแนนจำนวนของคะแนนเสียง และรวมไปถึงในแง่ของการที่รวบเบ็ดเสร็จของกระบวนการพวกนี้ ถ้าสิ่งเหล่านี้ไม่โปร่งใสไม่เปิดเผย
อืม <coughs>
และประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมจริงจังเนี่ย ผมคิดว่าอันเนี้ยเป็นเรื่องที่สำคัญและเท่าที่ผ่านมากกต.ก็ไม่ได้ทำเรื่องนี้ให้ชัดเจน อาจจะประกาศอยู่ในบอร์ดที่ใดที่หนึ่งในสถานที่ราชการแต่ถามว่าใครบ้างล่ะจะรู้
อืม
มันไม่มีใครรู้ ผมก็เรื่องเรื่องขั้นคือพวกอย่ามองให้การเลือกตั้งเป็นแค่วันเลือกตั้ง แต่มองทั้งกระบวนการที่เราจะทำให้มันเป็นประชาธิปไตยได้ดีขึ้นหรือเปล่า ผมไม่ได้คาดหวังประชาธิปไตยที่สมบูรณ์ ผมคาดหวังประชาธิปไตยที่ดีขึ้นที่ทุกคนมีบทบาท proactive กับกิจกรรมทางการเมืองครั้งนี้ แล้วผมว่าการเลือกตั้งครั้งนี้มีนัยยะสำคัญหลาย ๆ อย่าง ถ้าฝ่ายประชาธิปไตยชนะ นั่นหมายถึงในเรื่องของความเป็นไปได้ที่เราจะทำให้กฎกติกาที่บิดเบี้ยวทั้งหมดเนี่ยมันสามารถที่จะแก้ไขหรือทำให้เป็นประชาธิปไตยได้ได้ดีกว่านี้ ซึ่งมันทำได้ดีกว่า
อืม
เพราะที่ทำมามันทำให้ทุกอย่างมันแย่ลง มีที่ไหนเอ่อระบบการเลือกตั้งแบบรัฐสภาแบบอำนาจร่วม แต่คุณมาชี้เป้าว่าใครเป็นนายกก่อน แล้วเป็นนายกแล้วมีสิทธิ์ที่จัดตั้งรัฐบาลทั้งๆที่พรรคที่ชนะการเลือกตั้งหรือเสียงข้างมาก โดยมารยาทและกติกามันควรจะเป็นผู้จัดตั้งรัฐบาลทำนองนี้ หรือบทบาทของคนที่ไม่ได้เป็นตัวแทนของรัฐบาลของประชาชนกับมีสิทธิ์ในการกำหนด
เพราะฉะนั้น ครับ
ตัวแทนของรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้ง
เพราะฉะนั้น
อืม
การจัดเขตเลือกตั้งนี้เป็นอันแรกเลยใช่ไหมอาจารย์ที่ต้องจับตาดูใช่ไหมการจัดเขตเลือก
เนี่ยนี่ ใช่ใช่คือผมผมคิดว่าใน
อืม
อืม
ซีรีส์นี้เนี่ยถ้าผมเข้าใจไม่ผิดแล้วแล้วการเตรียมผมมาพูดวันนี้เนี่ยผมผมพูดถึงการเลือกตั้งก่อนเพราะนี่คือนัยยะที่สำคัญที่สุดค่อยมาดูว่านโยบายแต่ละพรรคหรือหรือกระบวนการหาเสียงเอ่อความได้เสียเสียเปรียบของสิ่งต่างเนี่ยเราเรามีเวลาที่จะคุยกันแต่อย่างน้อยณจุดนี้เนี่ยเราจะต้องมาเขย่าให้เห็นว่าถ้ากฎกติกาและผู้ผู้ที่รักษากฎกติกาไม่เป็นธรรมเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้น
อืม อืม
เราจะไม่สามารถคาดหวังการเลือกตั้งที่ดีได้
อืม